ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับวันนี้เราไปเอ่อเหนือกันดีกว่า
ค่ะ ตะตึงมงตะตึงมงค่ะ
อืม เป็นอาหารเหนือโฮมเมดนะครับ
ค่ะ
ชื่อร้านเสน่ห์ข้าวซอยนะครับ
อ่า
เอ่อสูตรนี้มาตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่ผ่าที่แล้วนะ เป็นวัตถุดิบเพื่อสุขภาพนะครับบะหมี่เส้นสดทำเองทุกวัน
เออ ราคาเริ่มต้นที่
หกสิบห้าบาท
ถูกมากเลยพบ
ดูของบนโต๊ะ
เออ
บนโต๊ะแบบน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
พบกับเจ้าของเลยค่ะ ใครคะพี่พศ
เออ คุณจอยคุณ
ตาย
ต่ายคุณแก้วสวัสดีครับ
คุณแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อื
คุณจอ
ค่ะ
ม
ย คุณตาย
คุณแก้ว
คุณแก้ว โอเค
ใช่ค่ะ
อ่านะครับ
ค่ะ
<chuckles>
อ่าข้าวซอยเสน่ห์ข้าวซอยเนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นยังไง เพราะว่าข้าวซอยเยอะมาก
เออ
พูดยังไงได้
เพราะว่าคนต่างชาติชอบกินมากเลยนะข้าวซอยเนี่ยข้าวซอยที่นี่แตกต่างจากร้านอื่นยังไง
ใช่ค่ะ ของเราจะเน้นวัตถุดิบธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นวัตถุดิบคัดสรรพรีเมียมเลยค่ะ
อื ม
แล้วก็จะใช้วัตถุดิบที่เพื่อสุขภาพจริง ๆ ค่ะ จะแตกต่างตรง
อืม
อืม
เส้นบะหมี่ เราจะทำเส้นสด Homemade เลย
อืม
ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทำสดใหม่ทุกวันเลย
ใช่
โอ้ไม่น่าพี่พศดูเส้นหมี่เขานะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูเส้นบะหมี่บะหมี่
เส้น เส้นก็จะแบนใช่ไหมพี่พศเส้น
ใช่ค่ะ
บะหมี่เขาเป็นเส้นแบนเนี่ย
แบ น
อันนี้บะหมี่
คือบางแห่งนี่ใช้บะหมี่เส้นบะหมี่ แต่นี่เป็นแบบแบนๆซึ่งหากินยาก
ใช่ค่ะ จะเป็น
อืมเนี่ย
อ๋อ
ลักษณะเส้นแบนใหญ่ด้วยค่ะ ก็จะเหมือนคล้าย
โอ้แบนใหญ่เลย
ๆ เฟต ใช่ Fettuccine คล้าย
อืม
ๆ เส้นฝรั่งนะคะ
อ่ะไม่ถ่ายแล้วเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าบะหมี่
เลิศมากเลยอ่ะแล้วไงต่อครับพูดต่อคุณจอย
นะ อืม
ค่ะ ก็ความเป็นมาของร้านก็เกิดจากแรงบันดาลใจของคุณยายนะคะ คุณยายซึ่งเป็นคนจังหวัดลำปางค่ะแล้วก็จะสอนทำอาหารตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็จะช่วย เราจะอยู่ในครัวตลอด แล้วก็ดูเทคนิคการทำอาหารของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วเขาก็จะผลักดันให้ อยากให้เปิดร้านข้าวซอย ขายอาหารเหนือนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ต่างชาตินิยมรู้จัก
อืม อืม
แล้ววัตถุดิบที่บอกเพื่อสุขภาพคืออะไร
คืออะไรมั่ง
เราจะใช้น้ำมันรำข้าวในการปรุงอาหารทุกเมนู
อู้ดี
อืม
เลยเพื่อสุขภาพ
นะอ่า
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเลยเบอร์เบอร์โทรศัพท์ก่อนเลย
<chuckles> เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
เบอร์ด่วนเลยค่ะลูกค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ เก้าหกสอง หกหกสี่สอง ค่ะ
อ่ะศูนย์หกสองหกเก้าหกสองหกหกสี่สองหรือศูนย์หกหนึ่งสี่เจ็ดสี่หกสองสองหกอ่ะ
เก้าหกสองหกหกสี่สอง
ขึ้นอยู่ที่ที่บนหน้าจอเขามีนะคะ
คุณพศขาเราดูเมนูเลยไหมเออ
แล้วแล้วส่งว่าส่งว่า
มี Delivery สาม ช่องทางค่ะ มี Grab
อ่า
เออ
Robinhood แล้วก็ Lineman ค่ะ
นะครับ ใครสนใจทานนี้ก็ส่งไปเลย
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนน้อง
ร้านอยู่ตรงโซน เอ่อ ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะคะปั๊ม ปตท.
ศรีนครินทร์ร่มเกล้าปั๊มอตทพีปั๊มอตทนะครับ
ขาออกค่ะใช่ค่ะ
มาดู
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง
สิบถึง
สองทุ่ม
โอ
นะครับ สั่ง้ได้เลยใครสนใจทานข้าวซอยอร่อยๆ จากโฮมเมดก็โทรสั่งได้เลยตอนนี้ อาหารอาหารที่เป็น signature ของร้านคืออะไร
อันไหนอันไหนเออ
Signature ที่ลูกค้านิยมก็จะเป็นข้าวซอยหมูทงคัตสึชีสค่ะ
นี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ข้าวซอยหมูโทคัตสึชี
จะผสมผสานใช่
โซคัตสึ
สนะคะ
ค่ะ
ชีสนี่
อ่าให้พดดูให้พดดูหน่อยนี่
ทาน
เอา
อ่า
แล้วจะเข้ากันไม่
ยังไงดี
ไม่เลี่ยนน่ะค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
นี่นะคะอันนี้จานนี้เท่าไหร่คะราคา
อืม
อันนี้ ร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้ไม่แพงนะคุณ
ใช
ใช่ค่ะ
ดูสิ
่
เป็นหมูสันนอกอย่างดีเลยค่ะ
อื
โอ้แล้ว
ค่ะ
ม
เนี้ยค่ะนี้
อันนี้จะเป็นข้าวซอยเห็ด Truffle ค่ะ
อุ๊ยตาย
ข้าวซอยเห็ดทัฟ
my god
ใช่ค่ะจะเป็น
เฟิล
ข้าวซอยทรัฟ
เมนู
อืม
เฟิลค่ะ
ที่ขายดีเช่นกันค่ะ
อืม เส้นน่าทานมากแล้วนู่นล่ะนุ่นกะละมังใหญ่ๆนั่นอะไร
อันนี้จะเป็นเมนูใหม่นะคะ ยังไม่ได้เปิดขายที่ร้านเลยค่ะ
เออชื่ออะไร
มาเปิดที่นี่ชื่อเมนูมังกรทองชามยักษ์ค่ะ
โอ้โห
อ้าวมังกรทองชามยักษ์พี่ก้อง
เปิดปีมังกรทองเลยใช่ค่ะ
ครบเลยนะคุณ
ครบซีฟู้ดเลยค่ะ
จับโค้งๆหน่อย
มีกุ้งแม่น้ำ มีปลาหมึกนะคะแล้วก็มีหอยแมลงภู่
อืม
แล้วก็ปลาแซลมอนนอร์เวย์สดนะคะที่ร้าน
ใช่
ครบ
ใช่ค่ะ
แล้ว
เลย
จากนั้นก็มีมีข้าวด้วยข้าวอะไรเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวธัญพืช เจ็ด ชนิดนะคะที่ร้านจะใช้แล้วก็เป็นทานคู่กับฮังเลค่ะ
อืม
แกงฮังเลใช่ค่ะ
อืมนะครับแล้วนี่นี่อะไรเนี่ยผักอะไรเนี่ยครับ
จะเป็นผักเครื่องเคียงของเซตชาบูค่ะ
อ
อ๋อ
มีเมนู
๋อ
มีชาบู
ข้าวซอยชาบู
มีชาบูด้วย
ด้วย
ด้วยใช่ค่ะ
ชาบูข้าวซอยเหรอ
ใช่ค่ะ ชาบูข้าวซอย
อ๋อนี่เหมาะเห็นไหม
โอ
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำข้าวซอยแล้วก็เอาหมูลงไปจุ่มจุ่มจุ่ม
้
ใช่ค่ะ
มีปลาด้วยนะปลานี่
โอ
มีปลาแซลมอนนอ้ร์เวย์สดเลยค่ะ
สั่งไปทานด้วยได้ด้วยแล้วมีลูกชิ้นปลากาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่อะไรคะคุณ
อันนี้จะเป็นข้าวปลุกงาค่ะ
โอ
ข้าวปลุกงาทา
อืม
้
งเหนือเลยค่ะ
ลักษณะเหมือนขนมกุ้ยช่ายนะ
เหมือนกุ้ยช่ายแต่ไม่ใช่เนาะ
ทำจากข้าวเหนียวตำอะค่ะ
ทอดอืม
แล้วก็ทานคู่กับน้ำผึ้งค่ะ
อืม
อันนี้นะคะ
ปู
เป็นอ่องปูนา
อ่องปูนา
ของปูนา
ทางที่ร้านก็ทำเองนะคะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่และที่ขาดไม่ได้เลย
เป็นไส้อั่ว
ไส้อั่ว
อัว
ใช่ค่ะ
นะอาหารเหนือต้องมีไส้อั่ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่ม
อืม
น้ำพริกหนุ่มค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
แคบหมูนะคะ
ใครสนใจซื้อไปทานที่บ้านแบบนี้ก็มีนะเป็นเนี่ย
สั่งได้เลย
น้ำพริกอะไร
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาชิมกันพี่พศขาช่วงนี้ต้องกินกาแฟก่อนนะคะ
เยอะแยะไปหมด ใช่ อ่ะ
กาแฟเลยครับพี่พศขา
กาแฟฟินดี้นะครับเป็นกาแฟปรุงสำเร็จแบบ สามสิบสอง in หนึ่ง นะครับใครที่ได้กินต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหอมนะครับเป็นกาแฟแบบ three in หนึ่ง กาแฟฟินดี้ผลิตจากกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นกาแฟสำหรับผู้ที่ใส่ใจตัวเองเพราะเป็นกาแฟ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะครับไม่มีน้ำตาล ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานและชูคาโรสมีเครื่องหมายฮาลาลนะครับคนมุสลิมก็ดื่มได้นะครับ
ค่ะแล้วก็มีสารสกัดจากถั่วขาวด้วยนะคะเห็ดหลินจือค่ะและก็ผงรังนกนะคะเพื่อนก็คุณเนี่ยฉีกซองเติมน้ำร้อนนะคะแล้วคนให้เข้ากันนะคะเพียงแค่นี้นะคะคุณก็จะได้ดื่มด่ำความอร่อยรสชาติที่ดีหอมอร่อยฟินกับรสชาติกาแฟสดแบบซองก็กาแฟฟินดี้นะคะ
อืม
วันนี้ฟินกว่าเดิมค่ะพี่พศขาโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยค่ะพี่พศอะไรคะ
วันนี้นะ อืม ซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องครับจากราคาปกติ สองพัน บาท จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสนใจติดต่อที่ แอดไลน์ แอดช็อปมาเนียหรือ เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ
อ่า
นึกถึงกาแฟต้องกาแฟฟินดี้นะครับวันนี้เบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงสองเรามาชิมกัน
ชิมกันเลย
ว่า รสชาติเป็นยังไงจากเสน่ห์ข้าวซอย
ค่ะ
นะครับ
ก้องซด
พชร์มู ปัญหาทำให้เราเติบโต
โอ้ยเสียงดีเนี่ยเสียงดี
เราจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
เสียงดีมาก
แต่เรามาชิมกันดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะเจ้าของร้านเขายืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ งั้นเราชิมเลยก่อนพี่พศอ่ะพี่พศชิมนั่นเลยเธอก็ชิมกับพี่พศก่อนเลย
ไม่เอาขอกินไส้อั่วได้ไหมอย่าบังคับฉัน
ได้ได้อ่ะไม่บังคับแล้ว
<chuckles>
ไส้อั่วจากร้านเสน่ห์ข้าวซอย
อ่ะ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  อ่ะข้าวหัวไส้อั่ว
ไส้อั่วทำเองเลย
อืม
อ่า
ค่ะ เป็นไส้อั่วเห็ดหอมนะคะ
มันเน้นมันเน้นอะไรบ้างไส้อั่วอันนี้มันเน้นอะไรบ้าง
อืม
จะมีเครื่อง เครื่องแกงอะค่ะ ที่แบบว่าเป็นออร์แกนิกเลย
อืม
แล้วก็ใช้เห็ดหอมค่ะ
อืม
อ่า
ใส่เห็ดหอมจะมีความเคี้ยว ๆเนื้อเห็ดหอมนิดหนึ่ง
นี่ ที่ใส่ผักเขาน่ารักไหม
เออ อาจารย์อาจารย์ใช่ไหม
<chuckles>
อาจารย์ไม่กินกับอะไรคะ
อันนี้เป็นเครื่องเคียงค่ะข้าว
ข้าวซอยไง
อ๋อข้าวเหนียวข้าวซอย
ซอยใช่ค่ะ
ถามอะไรได้เขาขายข้าวซอย
พี่ พี่พศหนูถามหน่อยพี่ว่าลองกินนั่นน่ะสิแคปน้ำพริกหนุ่ม อย่าบังคับฉันใช่ไหม
อืม
<laughs>
ฉันจำว่าฉันเดิมไม่ได้
เจอนั่นเปิ้ลไอรีนไม่ใช่
อืม
เป็นไงครับคุณ
แคบหมูอร่อย
เป็นแคบหมูไร้มันแล้วก็ทอด
เค็ม
เออ
น้ำมันรำข้าวใช่ค่ะ
นิด
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์กับบอกเบอร์กันไปบอกช้า
ค่ะเบอร์ติดต่อนะคะเบอร์ศูนย์หกสองเก้าหกสองหกหกสี่สองค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ๆอืมหรือว่าศูนย์หกหนึ่ง
อ่ะ
สี่เจ็ดสี่หกสองสองหก
โอ้โหนี่ดูน่ารับประทาน
หรือไปที่ Facebook เสน่ห์ข้าวซอยนะครับ
เออ
Grab Robinhood Lineman
ใช่ค่ะ
ส่งถึงบ้าน
ใช่
ติดต่อจัดเลี้ยงก็ได้ค่ะ
อร่อยมากน้ำพริกหนุ่มแบบว่า
โทรเลยโทรเลยฉันกินทั้งเช้า
รสจัดจ้าน
ฉันกินวันนี้เลย สาม รสจัดจ้าน
เขามีของหวานด้วยนะพี่ก้อง
อะไรครับพี่พศขา
ขนมปัง
ดูสิคะ
เป็นขนมปังเนยสดเนยโฮมเมดนะคะทำที่ร้านทำเอง
ขนมปังจิ้มกับน้ำพริกนี้ด้วย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย
อ๋อ
<chuckles> สังขยาค่ะสังขยาใบเตยค่ะ
อันนี้มันข้าวซอยนะ ขนมปังสังขยาใบเตยดูสิน่าทานมากท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่
กล้องไม่ยอมจับฉันเลยอ่ะ
นี่ไงเขาจับอยู่นี่ไงดูสิคะ
ไหน
<chuckles>
ดู ดูสิคะคุณ
เนยสดที่ร้านทำเองด้วยนะคะ
อุ้ยสังขยานี่ทำไมมันหนุบนุ่มเหลือเกินเนี่ย
เออ
อย่าจับหน้าเพราะหน้าไม่ดี
อ้าวผมก็ไม่จับแล้วก็ไม่เคย อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะคราวนี้จับหนูบ้างหนูจะกินข้าวซอยโชว์ข้าวซอยโชว์ถูกซอยแบบเนี้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆพี่ก้องไม่ต้องแบ่งก็ได้กินทั้งจานก็หมด
เห็ดทรัฟเฟิล
มีเส้นมีกลิ่นของทรัฟเฟิลอร่อยมากแล้วเส้นก็ดีมาก
ใช่ค่ะเส้น
อร่อยมาก
รอให้หมดปากก่อนไหม
บอกเบอร์บอกเบอร์
<laughs> เบอร์อีกรอบศูนย์หกสองนะคะเก้าหกสองหกหกสี่สองค่ะ
อืม บอกเบอร์เบอร์
ใช่ค่ะ
เบอร์กี่โมงกี่โมงบอกเลย
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะถึงสองทุ่มค่ะ
เดี๋ยว
อืม
เปิดทุกวันเลยค่ะ
อันนี้นะเสียดายไฟไม่ได้จุดไม่ได้ไม่งั้นเราจะกินชาบูข้าวซอยกัน
เออ ห้องส่งเขาไม่ให้เปิด
ใครอยากกินไปกินที่ร้านเราอยู่ที่ ที่ไหนนะถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่โครงการเดอะสเตชันนะคะติดกับปั๊มปตทศรีนครินทร์ร่มเกล้าขาออก
ตาย
ขา
ค่ะ
ไอ้ไอ้แป้ง
ออก
ใช่ค่ะ
นี่อร่อยมากเลยอ่ะ
จะมีความกรอบฟูใช่ไหมคะบะหมี่กรอบ
บะหมี่นี่ไงท่านผู้ชมบะหมี่ทำเองดูสิน่าทานมาก
ใช่ค่ะ
เป็นก้อนๆเลย
อืม
กินได้ไหม
เส้นสด
ดีไม่ได้ไม่ได้
ทำสดใหม่ทุกวันเลย <chuckles>
ยังไม่สุก อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
ทำเอง
เบอร์ติดต่อนะคะเบอร์ศูนย์หกสองเก้าหกสองหกหกสี่สองนะคะ
ค่ะ
ค่ะติดต่อจัดเลี้ยงก็ได้นะคะเชิญได้
อืม
ต่อจัดเลี้ยงได้ที่ร้านเหรอ
เลยค่ะ จัดเลี้ยงนอกสถานที่ได้หมดเลยใช่ค่ะ
หรือว่าไปเลี้ยงที่บ้านนอกสถานที่ได้
ออฟฟิศได้หมดเลยใช่ค่ะ
อืม
อุ๊ยดีมากเลยอ่ะแล้วแบบปกติไปมีไหมข้าวซอยไก่ปกติมีไหม
มีค่ะออริจินอลก็มี
แบบพื้นๆก็มี
ค่ะใช่ค่ะ
ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่มีไหม
อืม
จะมีท็อปปิ้งหลากหลายเลยค่ะมีมีเนื้อวากิวสไลด์มีค่ะ
เนื้อไม่มี เนื้อมีไหม พี่ชอบเนี่ยเนื้อวากิวสไลด์ท่านผู้ชม
เนื้อผัดพริกไทยดำใช่ค่ะ
กินกับข้าวอะไรนะชาบูข้าวซอย
ใช่ค่ะ เป็นเนื้อเกรดพรีเมียมเลยค่ะ
ชุดเท่าไหร่เนี่ยชาบูข้าวซอยเนี่ย
ชาบูจะเริ่มต้นที่ สามเก้าเก้า ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงค่ะ
แต่กะละมังนั้นน่ะน่ากินมากพี่ก้อง
เออไม่ไหวอ่ะ
ไม่ลองยกให้ท่านผู้ชมดูสิ
<chuckles> ซีฟูดชามยักษ์เลยค่ะ
มังกรปีมังกรต้องกินอันนี้นะ
มังกรทองชามยักษ์ ใช่ค่ะ เฮง ๆ ปัง ๆ เลยค่ะ
อืมเอาภาพใหญ่ออกเสภาพใหญ่ไม่น่ากินเอาภาพเล็กดีกว่า
ไม่ ไม่ก็ ก็ห้องเราไม่มีเครนนะ
ฮะ
ห้องเราไม่มีเครน
เราซื้อมาได้ไหมล่ะ
อืมเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อให้ช่องเก้าเขาเลยเหรอ
อืม
อืม ใครรู้มั้งเคนราคาเท่าไหร่อ่ะ
จะซื้อให้เลยอ่ะ
ก้องซดพชร์มูจะซื้อมอบให้ช่องเก้าจะได้มีเคน <laughs> เขาจะไล่ฉันออกแล้วล่ะ
อ่ะ บอกเบอร์บอกเบอร์
อา ค่ะ ติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ เก้าหกสอง หกหกสี่สอง ค่ะ
เออ
หรือทางเพจเฟซบุ๊กนะคะ
อืม
เสน่ห์ข้าวซอยนะคะ
ก้องซด
พชร์มู